สวัสดีครับ ผมชื่อนายพัชรดนัย ครบศรเลขที่ สิบเก้า ครับ วันนี้ผมจะมาต่อวงจร ควบคุมทางอ้อมกระบอกสูบสองทางครับ อันนี้เรียกว่า regulator ครับ อันนี้เรียกว่าจุดจ่ายลมครับ อันนี้ ปุ่มกดแบบง่ายกับด้วยสปริง สามทางสองตำแหน่งครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ
ไอ้กดแบบง่ายเหมือนกัน
ไปกดแบบง่ายเหมือนกันครับ อันนี้ เอ่อ ลิ้นทิศทางครับ อันนี้กระบอกสูบครับ ลมผ่าน regulator
พูดว่าลมออกจากขั้ว พี ซี
อ๋อ ลมออกจากขั้ว พี ซี ครับ
ผ่านจุดต่อลม
ผ่าน จุดจุดต่อลมครับ
ออกจากจุดต่อลม
ออกจากจุดต่อลมครับ
เข้าที่ขั้ว P ของแบน
เข้าที่ขั้ว P ของ แป้นกดแบบง่ายครับ
ขั้ว A
ออกจากขั้ว A ของแป้นกดครับ
เข้าที่ขั้ว Y ของทิศทาง
เข้าที่ขั้ว Y ของลิ้นทิศทางครับ
ออกจากจุดต่อลม
ออกจากจุดต่อลมครับ
มายังจุดต่อลม
มายังอีกจุดต่อลมครับ
ออกจากจุดต่อลม
ออกจากจุดต่อลมมาที่ขั้ว P ของแป้นกดแบบง่ายครับ
แล้วตัวเขานั่นแหละ แล้วออกจาก
ออกจาก
จุดต่อลม
จุดต่อลมครับ
เข้าที่ขั้ว Y ของทิศทาง
เข้าที่ขั้ว P ของลิ้นทิศทางครับ ออกจากขั้ว A ของแป้นกดครับ
เข้าที่ขั้ว Z
เข้าที่ขั้ว Z ของลิ้นทิศทางครับ
ออกจากขั้ว A
ออกจาก ขั้ว A ของลิ้นทิศทางครับ
เข้าขั้วหนึ่งของ
เข้าขั้วหนึ่งของกระบอกสูบครับ
ออกจากขั้ว
ออกจากขั้ว B ของลิ้นทิศทางครับ
เข้ากระบอกสูบตัวที่สอง
เข้ากระบอกสูบขั้วที่สองครับ
สาย
เอามา ขอบคุณครับ